แกงเปอะหน่อไม้ใส่เห็ดขม ปาดแกงตีนไก่ ตีนไก่ใส่หัวเข่าไก่ กินข้าวปลา ทอดปลาทู กินแล้วก็เก็บกลับบ้านด้วยนะจ๊ะขยงขยะ กินเลย โอ้ยบรรยากาศแต่มานั่งแพบ่มีคน
มาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
แพบ้านแค่ดอน กินข้าวก่อนหาเห็ด บรรยากาศดีดีแต่กี้มีแพมานั่งกิน เดี๋ยวนี้ ตั้งแต่อยู่โควิดนี่เจ๊งเบิด แพสิอยู่ฝั่งพูน อันนี้เพิ่นแก่มาไว้ฝั่งเฮผูกไว้นั่งเล่น สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ พาเข้าป่าคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้ป่านี่สีเงียบๆป่าบ้านแขดอน แขดอนติดกับ หนองแวง จั่งใดก็ ขอให้หมานเด้อ คือเก่าล่ะค่ะพี่น้องชีวิตไม่สิ้น ต้องดิ้นกันต่อไปเพราะว่า ช่วงนี้เนาะโอ้ ห่วย คือเงียบเงียบคือฮอยคนย่าง เป็นมุนๆเลย
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่าน อ่า เห็ดปวกครับ คลิปประจำวันที่
บ่ฮู้ดอกบ่ได้เบิ่ง
เท่าไหร่วะสิบเอ็ด
จักแม่นจักบ่ดอก
สิบเอ็ดหรือสิบสองนี่แหละ
อืมคือดอกเดียวบ่นี่
วันเสาร์ที่สิบพี่น้อง
อืมดอกนะ
เบิ่งแล้ว ลงมือพ่ออีกแล้วครับดอกหนึ่งพี่น้อง เอา นี่ครับ
อืมสองดอก ดอกหลังดำออกแล้ว แต่ไม่รู้จะเยอะหรือเปล่าโอ้ยสามดอก อืมบ่ได้ อืม อันเห็ดปวกก็จังซี่แหละมันสาแน่ บ่ได้เอาเสียม เพราะว่า บ่ทันแน่ใจ อืมอู้
ตามจริงใส่มีดแหละครับดีที่สุดแล้วปากลงไปตัดเอาขาตัดตัดตัดเอาเลย
หมานเด้อมื้อนี้เจ้าโคกเจ้าป่าเจ้าเขาเอ้ย อืม
อืม เห็ดปวกครับ
อืม ประเดิมด้วยเห็ดปวก
เห็ดดินครับ เก็บไปเรื่อยๆพี่น้อง เอา ยัง โดนเติบพี่น้อง
โอ้เห็ดปวกดอกเดียว
สิบ่ปานใดเด้อพี่น้องมื้อนี้
เพราะว่าฝนตกไหม
ฝนตกไหม
เห็ดกำลังโดดเสื้อ
คนก็หลายเชื่อเฮ็ดก็ขาวจากภาคอยู่พี่น้องหลายอยู่แต่ว่า ต้องรอครับ มื้อนี้ก็รอๆแหละๆเล่มไปก่อน นี่ครับอีกดอกหนึ่งพี่น้อง ดึงเอาโลด
เห็ดไข่
มื้อนี้ได้พ่อปนก็ถือว่าดีแล้วพี่น้อง
มื้อนี้บ่หลายขี้ข้านล้างเมื่อวานก็ยังล้างจุดว่าหอดคำ
เนาะ
อือ
ว่านี่ทั้งฟ้าวล่างทั้งฝนก็สิตกนี่เด้ดอกหนึ่ง
เออก็นี่แหละเปิดไว้ให้
อุ้ย บ่แม่นบ่แม่น ผมเพิ่งเดี๋ยวเห็นว่าหั่น
เนี่ย โอ้ย
นี่ครับดอกตูม
เปิดไว้ให้อยู่ยัก
อ๋อพอได้ไปปนกินแรงครับ มื้อนี้
เมื่อวานกับปุนจุฬาสามถุง
นี่ครับพี่น้องอีกดอกหนึ่ง
อืม ลืมไป โอ้ยสองตัวละ
ห้วย
เออ
เออใครอยู่วางสัน
เออ เห็นนะเดี๋ยวก็
หัน
เดี๋ยวก็ตรง
หันเว้าเรื่องป่นนี่ส่ำใดก็ป่นได้ดอกพี่น้อง อันนี้ก็ป่นได้แล้วครับ เอาเก็บ
จักขาอยู่ไส จักนอนไปอีไลใด
โอ้ยดอกนี้เปื่อยพี่น้อง คือสิบ่เอาดอกครับพุ่น ปล่อยให้เพิ่นเป็นเชื้อต่อไป นี่ ให้มันไม่ผม เอาดอกนี้ดอกใหญ่พี่น้อง
สู้สิพอแต่ละดอก
เป็นหยังว่ามาหาพ่อได้ปน
พอริมๆเนาะ
ครับ พ่อให้หายคิดถึงกันนี่แหละพี่น้อง อันพวกผมบ่ได้ทำคลิปก็ ทำเฮียมฮ้อนนำ
พี่น้องต้องคือหอดคือกันนะ
พี่น้องก็บางคนก็ว่าบ่ได้มึงก็นอนบ่หลับพะนะ
ถ้าเจอบ่ได้ลงคลิปกันแฮงแต่
จักว่าจักว่า
บ่ได้บ่ได้เข้าป่าก็แฮงแต่นอนบ่หลับ
เอฟ ซี บางท่านเพิ่นก็ว่าจักติดคักติดแหน่จักเป็นอิหยังคือติดคักติดแหน่ทำไมผมก็เลยว่าโอ้ยย้านแม่นติดผงชูรสนำผมอยู่ซั่นดอก แม่นแท้ๆนัวอีหลีพี่น้องผงชูรสนี่ <laughs> ไปครับไปลุ้นไปหมานกันต่อพี่น้อง
อีหยัง โอ้
<laughs>
อืม
อยู่ป่าบ้านหนองแวงคือเก่าล่ะครับพี่น้อง บ่ได้ไปไส แต่ว่าย่างแต่ว่าย่างไกล
แม่นบ่ บ่ แขดอน
โอ้เอ้ยแขดอน
คนละโซน โซนติดหนองแวง
เออมันติดกันเนาะป่าเนาะ
อือ นี่
ไส
ขอบคุณ
นะ ผมพ้อเห็ดแฝดไหม
นะ
บัก
อีนะ
สนิทว่าบักกุ้ย
จักแมนจักแมน
บักอย่างไงเลย
ตัวปานนั้นว่าสิได้จีมเฮ็ดละโงกก็บ่เห็นได้จีมจักเทื่อ
เห็ดหยัก
นะ
แม่นมันแฝดกันมันเลย
ก่อนที่สิเก็บอันยักก็เก็บอัน
ใหญ่
ตะเลาะก่อน ไปอยู่ทางใดให้เขา
นั่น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 
ให้เขาย่างน้ำหนาไปนะ
แบบแบบอยู่นั่นเห็นบ่พี่น้อง
บ่ ใส่เยอะ
เบิ่งไกลๆนี่ว่าแม่นใบไม้
กระต้อง
แม่น
โอ้
ใหญ่บ่
เฮ็ดหยังเกิดอยู่ในใต้ต้นพันธุ์ศาสตร์
นะ
เออ
ห่วย มันสิเอาได้บ่ล่ะ
กินละแข็งแรง นี่แหละพอดีบ่ต้องกิน
เห็ดเพิงตองครับ
บ่ต้องกินแอลกอฮอล์ป๊า
อู้
ด
ย ปาดสามดอก
อย่า หายสามดอกอยู่ไส
พูนดอกหนึ่งมันนี่มันซ่อนอยู่ข้างใต้พี่
น่ะ เดี๋ยวหาเงามันก่อนอุ้ยสามดอกอีหลี
ปื๊ด
นั่นอีหลี
ปาด
อุ้ย
ใหญ่บ่ใหญ่
มุดมุดมุดขั้น
ใหญ่บ่ใหญ่ ใหญ่ก็หนาใหญ่ก็หัวสาวเจ้ย เฮ้ย ปุ่นพี่น้อง
อืม เออนี่นะ อืม
นี่
ถึงตา
งุ่มบับลงเลย
ว่าแต่เห็ดไข่ดู
เฮ็ดหยัง
เห็ดไข่มีดอกนึงมีดอกนึง
ห่วย เอา ถ้าเฮ็ดบ่หลายคลิปอาจสิบ่ยาวดอกพี่น้อง ประมาณสิบนาทีนิดๆนี่ล่ะ
เล่น เล่นเล่นกกใหม่ไปตีจะมาสิยาว
ไปไปเมืองอีกดอกหนึงครับพี่น้อง นี่ครับ
เขามาเห็นคนหลายละคอมันมันโอ้ จังหวะ
มันก็เรื่องธรรมดาครับ
บ่อันต้นแห้งๆเขาบ่มาได้ฝนตกปุ๊บเขามาปั๊บเขาบ่ฮู้
เอาอีกอีกจักหน่อยนี่คนทางสิหลายกว่านี้พี่น้อง
แม่นอยู่พี่พี่ดอก
ใส่ มันสิได้ป่นน้อยมันบ่แม่นตัวนี้ได้ป่นใหญ่ตัวนี้ นี่
อืม
ตุ่มๆงามๆครับ
อืม
อู้หมอนี่งามเว้ย เฮ้อ หัว
เดี๋ยวสิดูดไปทางผี
เฮ้อเว้ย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 
อุ้ย
กูจะคว่ำแท้
<laughs> เดี๋ยวสิดูดไปทางผีด้วยค่ะพี่น้อง นี่จะไป ทางวัดป่า อืม
เราได้เห็ดบ่ ถามเราเหมือนกัน
อืม
ขึ้นก่อนเฟซอยู่
เข้าวัดก่อนแม่นบ่
เลยไปวัดไปผุ่น
ไปขึ้น
แต่ว่าไปไปได้แม่นบ่ครับนี่อ๋อ
ไปใด
อืมขอบคุณค่ะโอ้หมานหมานจ้ะ
มาทางใดนี่
มานี่ขามห่วยมานี่ <laughs> จ้า แหนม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  เออหงขวบหน้า
เออจะคว่ำเอ อ โอ้ย
นั่นเพื่อน
แต่แม่นคือบักดุกดิก
เออ
สี
แหนม โอ้ซื้อแหนม
ไปหันไปก่อน
โอ้มานำดีเนาะ โอ้ย ขนลูกน้องคักเลย
ตัวนี้งามตัว โอ้ยบ่เหนียวบ่เหนียวมา แห้งแล้ว
บ่บ่บ่เสียงนำ ง่ายไปบ่งหันง่ายไปบ่งหนีเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> นี่น้ำบ่เหนียว
มันแห้งแล้วริมๆนี่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสิลง ทางไหน โอ้โหโอ้ย กำเบรกไว้นำเด้อ <laughs> เลย อยาก อยากลุยดีหลาย อยากหาดีคัก ไปเลย เดี๋ยวสิย่างไปเองดอก ตกมาอีกเละกว่าเก่า หนทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ หาเห็ดก็เช่นกันมีมือหมานมือบอ อือ ไปเลย อืม เขาคือบ่ดำน้ำปานนี้ เป็นแต่เสียดาย หม้องที่มาสอนนี่แหละ ฮะ อีกหม้อง สุดท้ายสิเบิดแล้วนี่ ใจมันรัก จะแม่น เออ ดุ ดุ ดื้อขี้ต้มคัก
ก็แม่นบายๆมันก็แห้งอยู่
บายบายมันแห้งขึ้นมาสิตกมาตืม
จักหน่อย เอ มันสิบ่ทนมันแจกกันเนาะ
อ่า โอ้ยโอ้ย กำเบรกนำ อืมสิต้มผงใส่เอื้อนั่นน่ะ เอื้อนั่นน่ะ นี่เห็ด เห็ดมันกำลังเดินเสือนี่เห็ด
ไป
นี่เต็มเลยนี่ ท่านเขาบอกนี่ นี่ เห็ดกำลังเดินเสือ นี่ มื้อนี้คันบ่หมานกะสิหยุดพักผ่อนก่อนเด้อค่ะพี่น้องหยุดเข้าโคกเข้าป่าก่อนจักมื้อหนึ่งให้เห็ดออกก่อน แม่นบ่ แท้บ่
<laughs>
แท้เนาะ
อันนี้บ่รับปากครับ
มันแม่นบ่คันว่าสิหยุดนี่
บ่รับปาก
ยังคิดโคกนั่นโคกนี่สิออก อยู่เรื่อย เออมื้อนี้หายากยากค่ะพี่น้องไปตลอดตลอดเลย
บุกป่าลุยป่าขี่ไปป่านั่นป่านี่
ขี้โต๊ะขี้ต้ม
โง่กลับมาหม้องเก่าลุยป่าลุยตมโอ้ย หมุนปานเตะเห็ดพี่น้องขี่รถหาเห็ดมื้อนี้
เฮ็ดหยัง
เห็ดถ่านครับเคลียร์ไปเคลียร์มาย่างไปย่างมาพอเห็ดถ่านดอกหนึ่งพี่น้อง
เอาอยู่ติ
ดอกเดียว
ถ้าเศร้าออกอยู่นะ โอ้
จักแล้วถามเขามึงเซาออกยังเห็ดถ่าน
พอเศร้าออกได้แล้วให้เฮ็ดอื่นออก
อ๋อเล็มเอาอีกจักหน่อยก่อนพี่น้อง
นี่ขี้กระเดือนหน่อย นี่ขี้กระเดือนหน่อยออกเดี๋ยวก็เฮ็ดละโงกออกแล้ว
เอา
เขามองสูไปขาดปลาดุย
นะ
อืม
เอาเก็บเอา ได้หม้องนั่งดีเหรอบ่ไปไสดอก มื้อนี้ พู้นพี่น้อง
อืมบ่ห่มเด้อ
เก็บเอาหลายๆ
ปลาดุยเฮงแต่กินดี
แม่น
ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ทำคลิปถือกระสอนดอกมันเป็นช่วงยุค ยุคโควิด
แม่นครับ ก็รัฐบาลก็ประกาศมาแล้วพี่น้องสิบจังหวัดหลายๆท่านอาจสิรู้ข่าวแล้วเนาะ สิบจังหวัดประกาศเหมือนเดิมครับห้ามเดินทางตั้งแต่สามทุ่มถึงตีสี่
ใครแน่เพิ่นว่า
ห้ามเกาะชุมนุมกันเกินห้าคน ห้ามหยังอีก
ห้ามที่เขาห่วมกัน
<laughs>
นอกจากคนในครอบครัว
ห้ามออกนอกเคหสถาน จักทุ่มสองทุ่มติร้านนั่นร้านนี้ห้างนั่นห้างนี้ปิด ก็จักสิว่าจั่งใดหรอกพี่น้องมันก็มันระบาดแรงแล้วก็ผู้ป่วยเอ้ยผู้ติดเชื้อก็ มันเพิ่มขึ้นแหม
เตียงกับติม
แม่นครับ เสียชีวิตก็เพิ่ม มันมันมันก็น่าวิตกกังวลอยู่
โอ้ย โอ้ยต้มต้มต้ม
ก็เห็นใจ พี่น้องอยู่ กรุงเทพอยู่พื้นที่สีแดงล่ะพี่น้องเห็นใจกันครับเป็นกำลังใจให้ครับ สู้ๆครับผม
ว่าเจอก็สู้ๆเกี่ยใบใหม่ใบไหลอยู่นี่แหละ
แม่นครับ เป็นกำลังใจให้กันครับผมบางท่านเพิ่นก็ออกไปไสบ่ได้เลย เงินก็บ่มีบางท่านก็ได้ งานก็บ่ได้เฮ็ด โอ้ยยุคนี้พี่น้องเป็นกำลังใจให้ครับผมสู้ๆนะครับเด้อ
พอแล้วพอ ฉันพอแล้ว ไม่มาแล้วสำนี้แล้วครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งไปก่อนเด้อจ้า มือมานมือบอ อย่าผึ่งเปิดผึ่งนายเด้อค่ะเด้อ ทุกคลิปไว้เพียงสำนี้แหละค่ะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกคอมเมนต์นำสวัสดีค่ะ ได้อยู่แกงหนึ่ง บอกถึงอ่ะแกงแกง มันบ่เบิดสับ
ไปแล้วครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่ให้กำลังใจเสมอมาครับผมแคล้วคลาดปลอดภัยจากโควิดทั้งหลายทั้งปวงเด้อพี่น้องเด้อ ลำลำรวยๆร่างกายสุขภาพแข็งแรง ไปแล้วครับสวัสดีครับ